สวัสดีค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ EP แรก ซึ่งตอนจบก็บอกเป็นนัยๆว่าโพลินชอบทานอาหารด้วยตะเกียบไม้ไผ่ ก็เพราะว่าตะเกียบไม้ไผ่เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญกับเนื้อเรื่องด้วย แต่ยังไม่ถึงนะคะ อีกนานค่ะ ยังไงยังไงก็อย่าเพิ่งลืมเรื่องตะเกียบไม้ไผ่ซะนะคะสำหรับตอนนี้ก็ฟัง EP ต่อไปได้เลยค่ะ โพลินกับเทสตันถูกนัดให้มาเจอกันครั้งหนึ่งที่ร้านอาหารจีนในดาวทาวน์โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้ว่าเป็นแผนการจับคู่ของนายหน้าด้วยการยกความเหงากับความคิดถึงมาเป็นข้ออ้าง ซึ่งก็ได้ผลเกินคาด เพราะว่าเทสตันกับโพลินไม่ได้ปฏิเสธคำเชิญของนายหน้า โพลินเองก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองคนเดียว ความเงียบเหงาทำให้หล่อนอยากออกมาพบปะพูดคุยและทานข้าวกับนายหน้าเช่นกัน หล่อนไม่ได้แต่งตัวอย่างพิถีพิถัน นอกจากเสื้อโค้ทสีครีมกับกางเกงเลกกิ้งสีดำ แต่ก็ทำให้หล่อนดูสะดุดตาไม่แพ้ผู้หญิงฝรั่งในวัยเดียวกัน พอมาถึงร้านอาหารก็ทั้งประหลาดใจและดีใจที่ได้พบกับเทสตันที่ประตูทางเข้า เทสตันเองก็ประหลาดใจไม่น้อยกว่าโพลิน โพลินมาที่นี่ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ นายหน้าชวนให้มาทานดินเนอร์ด้วยกัน นายหน้านัดพี่มาทานข้าวเหมือนกัน โพลินยิ้มอย่างเขินๆ เพราะคิดไม่ออกว่าจะหาเรื่องอะไรมาคุยด้วย เพราะหล่อนไม่เคยได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับเทสตันมากนัก ถึงแม้ว่าจะแอบชอบเขามาตั้งแต่เด็กๆก็ตาม เข้าไปกันเถอะ เทสตันชักชวน ที่โต๊ะอาหารไม่ไกลจากประตูทางเข้านัก นายหน้านั่งอมยิ้มเมื่อเห็นทั้งพี่ชายและเพื่อนรักเดินเข้ามาด้วยกัน หลังจากที่เทสตันลากเก้าอี้ตัวหนึ่งออกมาให้โพลินนั่ง เขาก็นั่งลงบนเก้าอี้ข้างโพลิน นายหน้านั่งมองทั้งคู่แล้วแอบยิ้มอย่างสมหวัง เปล่านะคะ นายหน้าแค่เหงา ก็เลยนัดพี่เทสกับโพลินออกมาทานข้าว เป็นอะไรน่ะไนน่ายังไม่มีใครว่าอะไรเลย อยู่ๆก็รีบพูดแก้ตัวขึ้นมาเอง ทำอะไรผิดไว้เหรอ ถึงได้ร้อนตัวนัก เทสตันถามอย่างทีเล่นทีจริง ไนน่าไม่ตอบนอกจากหัวเราะคิกคิกคักคัก เป็นไงบ้าง ชีวิตในเมืองใหญ่ เริ่มชินหรือยังล่ะ เทสตันถาม เหงาจะตายค่ะ ดีนะ ที่อยู่ใกล้พี่เชษกับโพลิน ยังพอชวนออกมาเป็นเพื่อนแก้เหงาได้ โพลินล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ที่มหาลัยดีไหม ตอนมาอยู่ใหม่ๆ โพลินก็เหงาเหมือนกันค่ะ โชคดีที่มีโทรศัพท์ โทรคุยกับไนน่าได้บ่อยๆ โพลินเรียนอักษรศาสตร์สินะ เห็นไนน่าพูดอยู่บ่อยๆ ใช่ค่ะ เขียนหนังสือเก่ง พูดยอกย้อนกลก็เก่ง เลือกเรียนอักษรศาสตร์ก็เหมาะสมกันดีนะ โพลินทำสีหน้าแบบงงงวย พี่เทสรู้ได้ไงคะ ว่าโพลินเขียนหนังสือแบบไหน โพลินยังไม่เคยเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง เทสตันมองหน้าโพลินแล้วยิ้ม จดหมายทุกฉบับที่โพลินเขียนถึงไนน่าตั้งแต่เด็กๆ เพื่อเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของโพลินให้ไนน่าฟังน่ะ ไนน่าให้พี่อ่านทุกฉบับนั่นแหละ พี่ยังอดชมความสามารถในการเขียนของโพลินไม่ได้เลย อ่านแล้วเพลินดี พี่เทสเขาชอบอ่านเรื่องของโพลินน่ะ โพลินไม่โกรธใช่ไหม ที่เราให้เขาอ่าน ไม่หรอกจ้ะ เราก็ชอบเขียนเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้คนอ่านอยู่แล้ว เขียนแล้วมีคนอ่าน ดีกว่าเขียนแล้วไม่มีคนอ่าน อีกครั้งหนึ่งที่เทสตันมองหน้าโพลินแล้วยิ้ม เรียนจบแล้วลองเขียนนิยายดูสิ ถ้าไม่มีใครอ่านพี่จะอ่านเอง เราอ่านด้วยโพลิน เขียนเลย ไนน่าสนับสนุน โพลินยิ้มอย่างเขินๆ พี่เทสใกล้เรียนจบแล้ว ตั้งใจว่าจะหางานทำที่นี่ หรือย้ายออกไปหางานทำที่เมืองอื่นคะ ทำงานเมืองนี้แหละ จะได้อยู่ใกล้ๆ คอยดูแลโพลินกับไนน่า ใกล้พ่อแม่ด้วย คำตอบของเทสตันทำให้โพลินกับไนน่ามองตากันแล้วยิ้มอย่างมีความสุข อาหารถูกสั่งและถูกเสิร์ฟในที่สุด เทสตันตักอาหารใส่จานให้โพลินและไนน่าอย่างพี่ชายที่แสนดี แล้วพวกเขาก็นั่งทานกันอย่างอร็ดอร่อย โพลินจ๊ะ เดือนพฤษภาคมนี้ โรงเรียนของเราจะจัดงานแฟชั่นโชว์ประจำปี เพื่อให้นักเรียนได้แสดงฝีมือในการออกแบบและตัดเย็บ ดังนั้นนักเรียนทุกคนถูกขอให้ส่งผลงานขึ้นโชว์คนละ4ชุด โพลินมาเป็นนางแบบให้เรานะ นะโพลินนะ พี่เทสไปด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ไนน่ากับโพลินน่ะ ได้จ้ะ โพลินตอบเพราะรู้ว่างานนี้มีความสำคัญและมีความหมายกับไนน่ามากแค่ไหนหล่อนจึงไม่อยากให้เพื่อนรักต้องผิดหวังและเมื่อโพลินตอบตกลงเทสตันจึงตอบตกลงด้วย โอเคจ้ะพี่จะไปเป็นช่างภาพถ่ายรูปให้ คำตอบของโพลินกับเทสตันทำให้ไนน่าสุดแสนที่จะดีใจและอยากให้งานนี้มาถึงไวๆเพราะรู้ว่าหล่อนจะสนุกแน่นอนที่ได้ร่วมงานกับโพลินและพี่ชายของหล่อนเองหล่อนรีบรับประทานอาหารให้เสร็จอย่างรวดเร็วแล้วขอตัวกลับก่อนโดยให้เหตุผลว่าต้องกลับไปดีไซน์ชุดเพื่อส่งครูวันพรุ่งนี้ รอเดี๋ยวสิไนน่าพี่จะขับรถไปส่ง เทสตันทักท้วงด้วยความเป็นห่วงน้องสาว ไม่เป็นไรค่ะไนน่าอยู่ใกล้แค่นี้เองนั่งรถเมล์5 นาทีก็ถึงไปส่งโพลินดีกว่าโพลินอยู่ไกลกว่าจะถึงก็มืดตื้อมื้อนี้ไนน่าเลี้ยงนะคะจ่ายเงินแล้วแค่รบกวนพี่เทสช่วยขับรถไปส่งโพลินเท่านั้น พูดจบไนน่าก็รีบเดินจากไปทันทีปล่อยให้โพลินกับเทสตันนั่งมองหล่อนอย่างงงงวยเสร็จแล้วเทสตันหันมามองโพลินแล้วพูดด้วยเสียงนุ่มๆ ทานต่อเถอะนะเดี๋ยวค่อยกลับก็ได้ ค่ะ คืนนั้นเทสตันขับรถไปส่งโพลินที่สตูดิโอเขาเดินขึ้นไปส่งหล่อนถึงหน้าประตูห้องยืนรอจนแน่ใจว่าโพลินเข้าไปข้างในแล้วล็อกประตูอย่างปลอดภัยแล้วเสร็จแล้วเขาจึงเดินกลับไปขึ้นรถของเขา เทสตันกับโพลินได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในงานฉลอง Thanksgiving Dinner ที่บ้านแม่ของไนน่าตามที่นัดหมายกันเอาไว้โพลินกับไนน่าจะไปพร้อมกันแต่ไนน่ากลับแอบไปก่อน1 วันแล้วโทรบอกเทสตันให้ขับรถไปรับโพลินมาในวันรุ่งขึ้น โพลินรออยู่ในสตูดิโอจนกระทั่งกริ่งประตูดังขึ้นพอเปิดประตูออกหญิงสาวรู้สึกทั้งดีใจและประหลาดใจที่เห็นเทสตันยืนรออยู่หน้าประตูห้องในใจก็คิดสงสัยว่าทำไมไม่ใช่ไนน่าแต่ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองทั้งๆที่รู้ว่าเป็นแผนการของไนน่าอีกครั้งหนึ่งตอนที่เทสตันเดินพาหล่อนไปขึ้นรถเขาบอกว่าไนน่าขอให้เขามารับด้วยเหตุผลที่ว่าไนน่าต้องไปก่อน1 วันเพื่อช่วยแม่เตรียมของวันนั้นโพลินกับเทสตันเริ่มคุยกันอย่างสนิทสนมจนทุกคนในงานสังเกตเห็นแต่ไม่มีใครคัดค้านกับความใกล้ชิดสนิทสนมของเขาทั้งสอง โพลินกับเทสตันเริ่มคบหาเป็นแฟนกันอย่างเปิดเผย มีการแลกเบอร์โทรศัพท์โทรคุยกัน และนัดเจอกันข้างนอก จนในที่สุดทั้งสองก็ไปมาหาสู่กันอย่างคู่รักทั่วๆไป โพลินกับพิญญาไม่ได้เจอกันอีกเลย และไม่เคยติดต่อพูดคุยกันแบบเพื่อน แม้แต่ทางโทรศัพท์ทำให้โพลินไม่สามารถจดจำใบหน้าของพิญญาได้ เมื่อเผอิญมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในร้านกาแฟใกล้ๆที่ทำงานของเทสตัน เป็นเพราะโพลินกับเทสตันมีนัดทานข้าวกับไนน่าในตอนเย็นของวันนั้น และเทสตันก็สั่งโพลินว่าพอกลับจากมหาลัยแล้วให้ตรงกลับไปรอเขาที่อพาร์ตเมนต์ แต่ความที่ไม่อยากให้เทสตันต้องยุ่งยากย้อนไปรับหล่อนที่อพาร์ตเมนต์ พอเลิกเรียนแล้วโพลินจึงโทรบอกให้เทสตันตรงมารับหล่อนที่ร้านกาแฟแห่งนี้ พิญญาเดินคล้องแขนเพื่อนชายเข้ามาตอนที่โพลินกำลังนั่งดื่มกาแฟร้อนถ้วยหนึ่ง Hello โพลิน คำทักทายของพิญญาทำให้โพลินต้องหันมามองหล่อนด้วยความงงงวย จนพิญญาต้องช่วยเตือนความทรงจำให้กับโพลินด้วยการบอกชื่อของตนเอง พิญญาจ้าจำไม่ได้แล้วเหรอ เราเคย lunch ด้วยกันไงกับไนน่านะโพลินยิ้มขึ้นมาทันที จำได้แล้วจ้าสบายดีเหรอจ๊ะ สบายดีจ้า พอตอบเสร็จพิญญาก็แนะนำเพื่อนชายกับโพลินให้รู้จักกันทันที นี่บิลเกเยอร์จ้ะแฟนเรานะบิล this is my friend โพลินบิลนี่คือเพื่อนของฉัน ชื่อว่าโพลิน Nice to see you ยินดีที่ได้รู้จักคุณ บิลเกเยอร์เอ่ยคำทักทาย พร้อมๆกับยื่นมือข้างหนึ่งออกมาให้โพลิน shake hand เขาเป็นผู้ชายไม่สูงนะ แขนขามีกล้ามเป็นมัดๆแบบพวกคนที่บ้าออกกำลังกาย หัวล้านสนิทแขนเต็มไปด้วยรอยสัก ใส่กางเกงยีนรัดรูปกับเสื้อยืดสีขาวที่ไม่มีแขน ดูเหมือนกับคนชอบสนุกมากกว่าจะจริงจังกับความรัก โพลินลุกขึ้นยืนแล้วส่งมือข้างหนึ่งออกไป shake hand กับบิลเกเยอร์พร้อมๆกับพูดว่า Nice to see you too ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน บิลเกเยอร์รีบคว้ามือของโพลินเอาไว้ แล้วบีบไปมาอย่างไม่สุภาพ โพลินรีบดึงมือออกจากมือของเขา แล้วบอกเป็นนัยๆว่าหล่อนมีคู่หมั้นแล้ว I have come here to wait for my fiancé ฉันมาที่นี่เพื่อรอคู่หมั้นของฉัน พิญญาดูตื่นเต้นขึ้นมาทันที เทสตัน เทสตันอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ เรายังไม่เคยเจอกับพระเอกของเธอเลย โพลิน แนะนำให้รู้จักหน่อยสิ โพลินรู้สึกอึดอัดกับกริยาท่าทางของบิลเกเยอร์เป็นที่สุด เพราะทั้งๆที่รู้ว่าหล่อนมีคู่หมั้นแล้ว เขายังจงใจส่งสายตาที่ยั่วยวนชวนโลกีให้กับหล่อนอีก ทำให้หล่อนอยากจะเดินจากไปทันที แต่ก็ไม่อยากเสียมารยาทกับพิญญา ไปไหนกันมาจ๊ะ เรากับแฟนเพิ่งไปดูหนังมา กำลังไปหาอะไรทานกัน เผอิญมองเข้ามาในร้านนี้ แล้วเห็นเธอเข้า ก็เลยแวะเข้ามาทักทาย พิญญาดูมีความสุขดีนะ ใช่จ้า ก็เขาคนนี้นั่นแหละ sweetheart เป็นคนงานก่อสร้างจ้ะ เพิ่งเจอกันแค่2 วัน ถูกใจกันทันทีเลย ในที่สุดโพลินก็โล่งใจเมื่อได้ยินเสียงของเทสตันดังเข้ามาจากประตูทางเข้า โพลิน พอหันไปตามเสียงนั้น หล่อนก็เห็นเทสตันกำลังเดินเข้าประตูมา หญิงสาวรีบเดินตรงไปเกาะแขนของเขาทันที แล้วเดินเคียงคู่กับเขากลับมาหาพิญญา ความหล่อเหลาของเทสตันทำให้พิญญาถึงกับตะลึง ราวกับว่าบิลเกเยอร์ไม่อยู่ในสายตาของหล่อนอีกต่อไป พี่เทสคะ นี่คือพิญญา เพื่อนใหม่ของโพลินกับไนน่า และนั่นคือบิลเกเยอร์ แฟนของพิญญาค่ะ เทสตันส่งมือข้างหนึ่งให้พิญญา shake hand แล้วพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Nice to meet you พิญญา ยินดีที่ได้รู้จักพิญญา พิญญา shake hand กับเทสตันแล้วพูดเป็นภาษาไทยว่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ เทสตันดูฉงนสงสัย โพลินรีบอธิบายทันที พิญญาพูดไทยได้ค่ะ โอเค ยินดีที่ได้รู้จักฮะ เสร็จแล้วก็ส่งมือให้บิลเกเยอร์ My name is Testan. Nice to know you, Bill. ฉันชื่อว่าเทสตัน ยินดีที่ได้รู้จักคุณบิล บิลเกเยอร์ shake hand กับเทสตัน แล้วจ้องมองเขาอย่างหมั่นไส้ แต่ก็ยังเสแสร้งทำเป็นยิ้มออกมาอย่างเป็นมิตร Nice to know you too, Testan. ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกันเทสตัน พิญญายืนมองเทสตันด้วยความเสน่หา แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากพูดคุยด้วย เทสตันก็รีบตัดบทด้วยการกล่าวคำอำลา Sorry, Pauline and I have a reservation in a restaurant. We have to go now. See you guys later. ขอโทษด้วยนะ ผมกับโพลินจองโต๊ะเอาไว้ที่ร้านอาหาร เราต้องไปเดี๋ยวนี้แล้ว แล้วค่อยเจอกันใหม่นะ หลังจากคว้าข้อมือของโพลินเบาๆ เทสตันพาหล่อนเดินออกจากร้านกาแฟร้านนั้นทันที โดยที่ไม่ได้ใส่ใจกับกริยาท่าทางของพิญญาและบิลเกเยอร์ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง บนถนนที่เต็มไปด้วยผู้คนเดินขวักไขว่ไปมา มีเสียงรถวิ่ง เสียงแตรรถดังแป้นแป้น อากาศก็เริ่มเย็นนิดหน่อย ท้องฟ้าเริ่มจะมืดลง ตึกสูงใหญ่ที่ยืนเรียงรายอยู่ข้างถนนทั้งสองด้าน เป็นเสมือนสิ่งกีดกั้นแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมา เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ผู้คนที่เดินอยู่บนท้องถนนนั้น โพลินไปรู้จักพวกเขาได้ไงจ๊ะ เทสตันถามขึ้นด้วยความสงสัย ตอนที่เขาเดินจูงมือของโพลินไปตามถนนเพื่อไปขึ้นรถ ไนน่ารู้จักกับพิญญาที่ฟิตเนสค่ะ แล้วก็แนะนำให้โพลินรู้จัก พี่ไม่อยากให้ไนน่ากับโพลินเป็นเพื่อนกับพิญญา โพลินหันมองคู่หมั้นอย่างสงสัย ทำไมคะ ไนน่าอยากเป็นเพื่อนกับพิญญา เพราะเห็นว่าเป็นคนไทยเหมือนกัน พิญญาไม่ใช่ผู้หญิงแบบเดียวกับโพลินและไนน่า ความรู้สึกบางอย่างมันบอกพี่ พี่ไม่อยากให้ผู้หญิงสองคนที่พี่รัก เป็นเพื่อนกับคนที่พี่ไม่รู้สึกไว้ใจ ก็ได้ค่ะ โพลินยอมตามเพื่อให้คู่หมั้นสบายใจ โพลินก็ไม่ได้สนิทสนมกับพิญญาเท่าไหร่ ไม่ได้ติดต่อด้วยเลย ตั้งแต่รู้จักกัน เพราะไม่มีอะไรจะคุยด้วย แต่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเขา คอยเตือนไนน่าด้วยก็แล้วกันนะ ได้ค่ะ เทสตันหันมามองหญิงคนรักแล้วยิ้ม เสร็จแล้ว เอื้อมมือออกไปโอบเอวหล่อน แล้วดึงหล่อนเข้ามากอดเล่นในทางเย้าแหย่ โพลินหัวเราะคิกคิกคักคักด้วยความชอบใจ พร้อมๆกับก้าวเท้าออกมายืนอยู่ตรงหน้าเขา แล้วเขย่งเท้าขึ้นจูบครั้งหนึ่งที่ริมฝีปากของเขาอย่างรวดเร็ว แต่ยังไม่ทันที่หล่อนจะผละออก เทสตันก็ดึงหล่อนกลับเข้ามาใกล้ แล้วก้มลงจูบหล่อนเพื่อเป็นการหยอกล้อ ไนน่านั่งรออยู่ในร้านอาหาร ตอนที่โพลินกับเทสตันมาถึง เป็นร้านอาหารแบบง่ายๆ ไม่ได้หรูหราอะไรนัก เพราะจุดประสงค์ในการนัดพบกัน ก็เพื่อที่ไนน่าจะได้แนะนำคนสำคัญให้โพลินกับเทสตันได้รู้จัก ซึ่งตอนนี้เขากำลังนั่งอยู่ข้างๆหล่อน เดลวีรนันท์หน้าตาของเขาเหมือนเอเชีย 100% แต่รูปร่างสูงใหญ่ บุคลิกท่าทางเหมือนอเมริกัน และในช่วงเวลาที่เติบโตขึ้นมา เขาถูกสอนให้พูดภาษาไทย และเรียนขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เช่นเดียวกับโพลิน ไนน่า และเทสตัน อายุของเขาแก่กว่าเทสตัน1 ปี แต่รูปร่างหน้าตาก็หล่อไม่แพ้กัน เขาทักทายโพลินกับเทสตันด้วยคำสั้นๆในภาษาไทยว่า สวัสดีฮะ แต่เขายื่นมือออกไป shake hand กับโพลินและเทสตันแบบฝรั่ง โพลินกับเทสตันก็ผลัดกัน shake hand กับเขาและกล่าวคำว่าสวัสดีเช่นกัน เทสตันดูเหมือนจะถูกชะตากับเดลมากกว่ากับพิญญาและบิลเกเยอร์ เพราะเขาเริ่มเปิดการสนทนาด้วยการสัมภาษณ์เดลเพื่อให้แน่ใจว่าน้องสาวของเขาไม่ได้เลือกคบคนผิด ไนน่าบอกว่าคุณทำงานอยู่เซนต์ปีเตอร์ ใช่ฮะ เพิ่งจบการฝึกหัด แล้วบรรจุเข้าทำงานเลย ไนน่าบอกว่าคุณกับโพลินมั่นกันแล้ว ยินดีด้วยนะ ขอบคุณฮะ ผมคิดว่าเราคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ผมก็คิดแบบนั้นเช่นกัน เพื่อให้ทั้งพี่ชายกับเพื่อนรักและคนรักได้รู้จักคุ้นเคยและสนิทสนมกัน ไนน่ารีบทำตัวเป็นสื่อกลางระหว่างพวกเขาทันที พี่เทสคะ พ่อจริงๆของพี่เดลเป็นคนจีน แต่เสียแล้ว แม่เป็นคนไทย พ่ออเมริกันของพี่เดลก็เป็นหมอค่ะ ทั้งพ่อแม่กับน้องสาวสองคนของพี่เดล ตอนนี้อยู่ LA แต่พี่เดลเคยโตมาที่นิวยอร์ก เพิ่งจะย้ายมาอยู่ในซานฟรานซิสโกตอนมาเรียนหมอค่ะ พี่เดลคะ พี่เทสเป็นสถาปัตย์อยู่บริษัทจอห์นคอยอาร์คิเทคเจอร์ค่ะ ส่วนโพลินกำลังเรียนอักษรศาสตร์ เพราะอยากเป็นนักเขียน พ่อแม่ของโพลินเสียมานานแล้วค่ะ โพลินมีน้าสาวอยู่ที่สปริงเลนค่ะ เสียใจด้วยนะโพลิน เดลเอ่ยขึ้นอย่างสุภาพ โพลินยิ้มให้เดลอย่างเป็นมิตร เป็นเพราะนายหน้าเรียกเขาว่าพี่ โพลินจึงเรียกเขาว่าพี่แบบเดียวกัน โพลินดีใจค่ะ ที่ได้พี่เดลมาเข้ากลุ่มกับพวกเรา ขอบใจจ้ะ